ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามหน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิก พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย อ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับอ่าเพิ่มผู้ติดตามหน้าแฟนเพจนะครับผมนี่ครับในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกละกันนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับแล้วก็กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมผมเอาจากหนึ่งร้อยคนละกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่ ห้า บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับอ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับสำหรับออเดอร์ไหนนะครับที่ล่าช้านะครับกรุณารอสักครู่นะครับเพราะว่าระบบกำลังรันตามคิวให้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั้มไลค์เว็บปั้มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ